โรงเรียนคลองสำโรงตั้งอยู่เลขที่ 140 หมู่ 7 ถนนเทพารักษ์ ตำบลเทพารักษ์ จังหวัดสมุทรปราการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการ เขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีพื้นที่ 1 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 638 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 38 คน บริหารงานโดย ดร.ธีรศักดิ์ เอิบสภาพ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสากันนิกา กุลประเสริฐ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันยังมีเชื้อโควิด -19 ทางโรงเรียนเรามีผลิตภัณฑ์สบู่เหลวล้างมือมานำเสนอ เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อโควิด และคราบสิ่งสกปรกอื่นๆ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการทำสบู่เหลวล้างมือกลิ่นกุหลาบกันค่ะ วัตถุดิบ 1. หัวเชื้อน้ำหอม 2. หัวเชื้อสบู่ 3. สารเพิ่มความหนืด 4. หัวเชื้อแชมพู 5. สีผสมอาหาร 6. น้ำ 2 ลิตร อุปกรณ์ 1. ถังผสม 2. กรวย 3. ถ้วยตวง 4. ไม้พาย 5. ขวดปั๊ม ขั้นตอนการทำสบู่เหลวล้างมือกลิ่นกุหลาบ ขั้นตอนที่ 1 เทหัวสบู่ 1 กิโลกรัม ขั้นตอนที่ 2 เทหัวแชมพู 1 กิโลกรัม ขั้นตอนที่ 3 เทสารเพิ่มความหนืด 200 กรัม ขั้นตอนที่ 4 กวนส่วนผสมให้เข้ากันตามเข็มนาฬิกา ขั้นตอนที่ 5 เทน้ำ 2 ลิตร โดยเทผ่านไม้พายเพื่อลดการเกิดฟอง ขั้นตอนที่ 6 เทสีผสมอาหารสีแดง 3-5 หยด ขั้นตอนที่ 7 เทหัวน้ำหอมกลิ่นกุหลาบ หรือกลิ่นตามที่ชอบ 1 ขวด ขั้นตอนที่ 8 กวนส่วนผสมให้เข้ากันดี ให้หนืดตามที่ต้องการแล้วทิ้งไว้ 1 คืน ขั้นตอนที่ 9 นำน้ำยาล้างมือมาเทใส่ขวดแล้วปิดฝา ติดฉลากสินค้า ภาพความสำเร็จและการนำไปใช้ ทางโรงเรียนได้นำสบู่เหลวและสินค้าที่จัดทำขึ้น นำไปวางจำหน่ายในสถานที่ต่างๆ เช่น ร้านค้าสวัสดิการของโรงเรียนคลองสำโรง ตลาดชุมชนรอบๆโรงเรียน ห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลเวิลด์ สาขาสำโรง จังหวัดสมุทรปราการ และนำเสนองานตามนิทรรศการตามที่หน่วยงานจัดขึ้น ผลลัพธ์และผลกระทบที่เกิดขึ้น การทำสบู่เหลวล้างมือ เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ทักษะความรู้ ทักษะชีวิต ประสบการณ์ มีรายได้ระหว่างเรียน และนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตได้ ปัญหาและข้อเสนอแนะ พัฒนาปรับปรุงสูตรสบู่เหลวให้มีคุณสมบัติที่ต้องการ เช่น เพิ่มสารสกัดจากธรรมชาติ หรือให้มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรค